สถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะครับสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นไปได้ด้วยดีครับในขณะที่ปริมาณน้ำทรงตัวถึงลดลงนะครับคาดว่าภายใน 1-2 วันข้างหน้าจะเริ่มมีฝนตกชุกน้ำที่ปากคลองบางแก้วเริ่มกระจายครับ ที่ฝายบางแก้วบ้านบางแก้วตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นฝายท้ายสุดที่กั้นแม่น้ำยมสายเก่าหรือคลองเมมหรือคลองบางแก้วที่จะเป็นจุดบรรจบพบกันกับแม่น้ำยมสายหลักขณะนี้มีระดับน้ำที่ใกล้เคียงกันครับอย่างจุดวัดระดับน้ำ Y16 นะครับอยู่ที่ 6.84 เมตรจากระดับตลิ่ง 7.30 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 46 เซนติเมตรส่วนจุดวัดระดับน้ำ Y64 หลังที่ว่าการอำเภอบางระกำอยู่ที่ 5.84 เมตรจากระดับตลิ่ง 6.40 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 56 เซนติเมตรครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ พบว่าหลังจากวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ผ่านไป จะเริ่มมีฝนตกชุกหนาแน่นขึ้น โดยทางกรมชลประทานที่จะทำการพร่องน้ำไว้ก่อนค่ะ เพื่อรอรับน้ำใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ห้วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม ไปจนถึงตลอดเดือนกันยายนค่ะ จึงได้ออกประกาศว่าแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอบางระกำและแม่น้ำยมสายเก่าอำเภอพรหมพิรามและอำเภอบางระกำในวันนี้ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวัง จะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่โครงการบางระกำโมเดล ควรจะเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรให้แล้วเสร็จก่อนในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ค่ะ